สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 30 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ แล้วก็จะมี 2 ตัวบนล่างนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 30 นะคะ เรามาดูผลสรุปของวันที่ 27 กันก่อนจ้า ผลที่ออกนะคะ ชุด 6 ตัวออก 748 936 นะคะ ล่างจะมี 2 แบบนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ละพื้นที่อาจจะรับไม่เหมือนกันนะคะ บางพื้นที่ก็จะเอา 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัวนะคะ 74 นะเป็นล่างนะคะ ส่วนบางพื้นที่นะคะก็จะเอา 89 นะคะ 2 ตัวหน้าชุด 4 ตัวนะคะ เป็นล่างนะคะ ส่วน 936 นี้ก็จะเป็นบนนะคะ แอดให้วิ่งรูด 978 นะคะ งวดที่แล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปแอดวางไว้ให้นะคะ ก็จะมี 399 นะคะ 576 นะคะ ถ้าใครกลับหัวนะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ ก็น่าจะได้โต๊ดอยู่นะคะ เมื่องวดที่แล้วเนาะ 396 366 399 นะคะ เพื่อนๆจ๋าในแนวทางเลขธูปนะคะ แอดก็ทำเป็นตัวเลขขึ้นให้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ส่วน 74 นะคะ 74 แอดให้ 73 ค่ะเพื่อนๆจ๋าเจาะไม่ถึงนะคะ หลุดค่ะ ฝั่งสปป.ลาวนะคะ 74 นี่หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋า2ตัวล่างชุด 6 ตัวหลุดค่ะ แต่ว่าเข้าวิ่งรูด 7 นะคะ เข้าชุดเด่น 7 ค่ะ 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ 89 เข้า 89 ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้นะคะ เข้าวิ่งรูด 9 ค่ะ 8 ค่ะ สายวิ่งสายรูดมานะคะ ชุดเด่น 8 กับ 9 นะคะเพื่อนๆจ๋าเข้า 89 ตรงๆนะคะ ส่วนบนนะคะ 936 936 นี้หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้เราให้แค่ 593 573 นะคะ หลุดค่ะ สรุปแล้วสูตรนี้นะคะ เข้าเฉพาะ 2 ตัวล่างนะคะ 2 ตัวล่างชุด 4 ตัว 89 ตรงๆนะคะ แล้วก็สายวิ่งรูดนะคะมา 978 นะคะ ที่แอดวางไว้ให้เนาะส่วนอีกสูตรนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้สูตรนี้นะคะ เข้า บนล่างนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้แอดให้4ตัวนะคะ6 4 3 6นะคะ ออก936ค่ะเพื่อนๆจ๋าน่าเสียดายมากนะคะอีกชุดก็935มาอยู่ข้างหน้านะคะเพื่อนๆจ๋า ชุด4ตัวเนาะออก936ค่ะน่าเสียดายมากนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าเข้า36นะคะ เข้า3663นะคะชุดกันค่ะแล้วก็เข้า89ตรงๆนะคะสูตรโค้งสุดท้ายนะคะ ส่วน2ตัวบนล่างนะคะ3ตัวตรงโต๊ดสูตรนี้เข้า89นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่30นะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดแนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทางช่องนำเสนอแนวทางอาจจะมีหลายสูตรหลายคลิปนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นค่ะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะเพื่อนๆจ้า ตัวเด่นนะคะวันนี้ แอดจะให้เด่น8 4 3 และก็0นะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ขอเปลี่ยนปากกาเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองแอดจะให้ที่7นะคะ7 7 9 7 9แล้วก็5นะคะ สายวิ่งสายรูดนำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า ส่วนวิ่งรูดนะคะวิ่งรูด วันนี้แอดจะให้ที่0นะคะ0 4 8นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ0 4 8ก็ลองเอาตัวเด่นตัวอื่นหรือว่าตัวรองนะคะไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ อันนี้จะเป็น แนวทางเลขธูปนะคะเผื่อใครที่ยังไม่ชมเนาะ แอดจุดได้นะคะ7 1 2แต่ว่าไปออก แนวทางฮานอยของวันที่29แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้แอดจุดว่าจะลง ของวันที่30นะคะแต่ว่าแอดกดผิดค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เลย กดลบนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดก็เลยไปวางในชุมชนนะคะอันนี้ก็เข้า66ฮานอยไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าแอดก็มาวางไว้ให้เนาะเพื่อมาออกแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แต่ว่าเป็นคลิปแอดไม่ได้ลงให้นะคะแอดกดผิดค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เลยลบไปค่ะเพื่อนๆส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทาง รวมของ ฮานอยกับแนวทางลาวนะคะเผื่อใครที่ยังไม่ชมนะคะแอดก็มาวางไว้ให้นะคะ ส่วน3ตัวตรงโต๊ดนะคะ3ตัวตรงโต๊ดวันนี้แอดจะให้ที่372นะคะ371ค่ะ112แล้วก็จะเป็น771นะคะ ตัดเล่น2ตัวได้นะคะเพื่อนๆจ๋าหรือว่าสลับที่ได้นะคะ ส่วน2ตัวนะคะ2ตัวบนล่างนะคะก็จะมี43 84 67 32 71 45 65 93 05นะคะ ก็จะเป็น97ค่ะ แล้วก็จะมี08นะคะ72แล้วก็ 95 ค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ระวังเบิ้ลนะคะเพื่อนๆจ๋า ระวังเบิ้ล77 และก็11นะคะ ส่วนชุดกันนะคะแอดจะกันไว้ให้นะคะ ชุดกันใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะแอดกันไว้ให้เนาะเผื่อมีคนชอบนะคะ ก็จะมี12นะคะ12แล้วก็จะเป็น77 11ค่ะ77 11แล้วก็37ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ